สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ห้า กันยายน หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดของผมนะครับ ก็วันนี้จะมาแบ่งปันเอฟเฟกต์สามก้อนนี้ครับ เดี๋ยวลองชมทีละก้อนนะครับ ยี่ห้อล็อกนะครับทั้งหมด อันนี้เป็นเสียง Distortion Death Metal นะครับ ก็หรือ Metal Zone นะครับ ชื่อมันดุไปอย่างนั้นเลย จริงๆเสียงวินเทจมาก เอฟเฟกต์ล็อกทั้งสามก้อนนะครับ เอฟเฟกต์ล็อกเนี่ย แต่เดิมเป็นของไทยนี่แหละครับ เป็นรุ่นเก่าแล้วเขาใช้อุปกรณ์วินเทจ capa สีเขียวบางตัวเป็น capa วินเทจหายากที่เหมือนกับพวก Boss Japan หรือไต้หวันล็อตแรกๆของ ของ Boss นะครับ นะครับ ใช้วัตถุวัสดุวินเทจนะครับ เจ้าก้อนนี้ก็จะมีก้อนเดียวในโลกด้วยเพราะอะไรไหมครับ เป็นเอฟเฟกต์ล็อกรุ่นเก่า ซึ่งอาจารย์ของผมเนี่ย modify เสียงบางตัวให้เสียงมันดีขึ้นนะครับ เสียงมันจะ warm อุ่นมากเดี๋ยวคุณลองฟังดูในคลิปแล้วกัน ขออนุญาตเป็นความลับนะครับว่าได้อัปเกรดอุปกรณ์บางตัวตัวไหนไปนะครับ เจ้าตัวนี้เลยเสียงวินเทจไม่บี้ไม่แบนไม่ไม่เวอร์เป็น distortion ก็ได้ เป็นคล้ายๆเสียงยาวๆก็ได้แตกน้อยวินเทจก็ได้หมดนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อ Metal Zone แพงๆก็ได้นะครับ Metal Zone Boss ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็น distortion ก็ได้นะครับ จะต่อเข้า amp คลิปนี้จะเป็นเสียงแตกก่อนนะ เข้า amp ใบเล็กแค่นี้ก็พอ ผมใช้กีตาร์ที่เป็น humbucking นะครับ เป็น Les Paul Japan นะครับ Hudson นะครับ ชื่อยี่ห้อแปลกหน่อยนะ Hudson นะครับ ไปครับจะได้เพื่อความรวดเร็ว อันนี้เป็น gain ที่ผมปรับไว้แล้วนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ดีหมดนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ เก้า โวลต์นะครับ อ่าอะแดปเตอร์ เก้า โวลต์แบบนี้ก็ได้ครับ อ่าคุณต้องหาซื้ออะแดปเตอร์ เก้า โวลต์นะ มีวงจร regulator ยิ่งดีอย่างนี้ครับ ก็ละสองร้อยกว่าบาทเองนะครับสำหรับมือใหม่หรือมืออาชีพก็เล่นได้หมดก้อนนี้นะครับ เพราะว่าโมมาเสียงดีแล้วนะครับ อ่ะทุกอย่างใช้งานได้ดีหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเสียง clean ให้ฟังก่อน เสียง clean ที่กีตาร์ผ่านตัว amp นะครับ แล้วเปิด reverb ที่ amp นะครับ นะครับเข้าเสียงแตกที่ผมปรับไว้แล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คก้านทีละก้านให้ดูนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ดีหมด จะมีแค่ปุ่ม volume เนี่ย ที่เวลาปรับมันจะมีเสียงคอกแคกหน่อย เนื่องจากไม่ค่อยได้ใช้งานเก็บไว้นาน คุณไม่ต้องไปถอดล้างอะไรหรอก เนี่ยขี้ฝุ่นยังเกาะเกาะอยู่เลยผมก็ไม่เช็ดนะ เดี๋ยวค่อยเช็ดตอนคุณซื้อแล้ว รุ่นเก่าจริงครับ คุณดูป้านเหยียบเลย สีคลักหมดแล้วเห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยเสียงดีครับ อ่าไปดูจากเสียงแตกนะครับอ่าเสียงเปล่านะครับ เข้าเสียงได้อ่าเปิดน้อยก่อนนะเห็นไหมเวลาปรับเนี่ยจะมีเสียงคอกแคกหน่อย แต่เวลาบิดไปบิดมาเดี๋ยวก็หายครับ ผมจะเปิดเลเวลเยอะหน่อยนะ คุณสังเกตไหมครับ เสียงตอนนี้ถ้าคุณปิด และคุณใช้หูฟังคุณไม่ใช้ตาดูนะ มันไม่เหมือนเอฟเฟกต์ล็อกของไทยทำแล้ว มันเหมือนเอฟเฟกต์ high-end boutique ที่ราคา แพงๆ หลายๆพันจนถึงหมื่นของเมืองนอกนะครับ ผมขอเปิดเลเวลสุดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า drive เป็นวินเทจนะครับ ปรับให้ drive เป็นวินเทจ ไม่ให้ drive ออกเยอะมาก มันจะได้ไม่ crunch จนบี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะปรับ drive มาที่ครึ่งหนึ่งครับ คุณดูดิทำให้เราปิด drive นะ ได้เสียงวินเทจ แล้วคุณยังสามารถปรับ อี คิว ได้อีก High Mid Low เนี่ย Mid เนี่ยช่วง Mid ก็จะมีสองภาค แต่อันนี้เป็นเสียง อี คิว ที่ผมปรับไว้ให้ match กับกีตาร์ตัวที่ผมใช้นะครับ ผมจะเปิด big แค่ครึ่งหนึ่งให้คุณฟังแล้วเล่นเพลงยุค แปดสิบ นะครับ ครับเมื่อกี้มีสายโทรเข้ามามันตัดไปอ่าอัดใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเสียงที่ผมปรับไว้นะครับ เป็นเพลงยุคของ แปดสิบ นะครับ เปิดได้มาที่ประมาณบ่ายโมงไม่ดีนะครับ เสียงนวลยาว ไม่ต้องมีตัว boost เลยตัวเดียวเอาอยู่เลย ผมขอลดแหลมอีกหน่อยนึง ให้มันนวลๆนะฮะ เสียงยาวโดยที่ไม่ต้อง boost อะไรเลยครับ มันมีเสียงฝนตกข้างนอกนะ ไม่รู้คุณจะได้ยินเสียงฝนไหมอาจจะ หนวกหูหน่อยนะครับ ฝนตก อ่ะ มาเช็คกันดีกว่าครับ การใช้งานนะครับ ปุ่มนี้ก็ดี อันนี้มันจะมีเข้าแคกหน่อยนะครับ เห็นไหมเวลาไปแตะโดนเข้าแคกหน่อยเดี๋ยวก็หายไปครับ เปิดแอมหน่อยนะ เพราะว่า ข้างนอกฝนตกดังมากเลย ฝนตกหนักมาก แล้วก็ชายแดนเขมรไทยก็มีข่าวอีกแล้วไม่รู้จะรบกันอีกหรือเปล่า ใครจะซื้อกีตาร์ซื้ออะไรกับผมรีบมาซื้อนะครับ กีตาร์มันร้อยกว่าตัวแล้วครับ ผมไม่ใช่ขายเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ดีนะ ผมไม่มีที่จะเก็บแล้วมันจะมีสงครามอีกหรือเปล่าไม่รู้ครับ เห็นไหมครับเลเวลมันไม่ดังมากสังเกตไหมครับเลเวลเวลาเปิดมาเนี่ยค่อยๆดังดัง smooth แบบนี้เป็นเอฟเฟกต์วินเทจครับ ทำให้เวลา crunch แล้วเสียงไม่บี้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เปิดไว้แค่นี้พอ หางเสียงยาวมากเวลาบิดแล้วมันมีข้อแข้งหน่อยคุณปล่อยมันนะไม่ต้องไปล้างมันหรอกเดี๋ยวพังเปล่า เปิดวงจรมาเนี่ย อุปกรณ์มันมันวางไว้ไม่ค่อยแข็งแรงข้อเสียของล็อกนะครับแต่ใช้อุปกรณ์ตัวดีดีมากแต่ว่า พวกแผ่นปริ้นแล้วมันวางไม่ค่อยแข็งแรง เปิดเข้าเปิดออกเดี๋ยวพังเอาครับ ถ้าปิดหมดเนี่ยมันจะกลายเป็น distortion นะครับ น้ำมันจะแตกไปปลายสวยนะครับเดี๋ยวเราค่อยปรับ อี คิว เนาะ ให้ดูเสียงที่ผมปรับไว้ก่อนอ่ะเพิ่มขึ้นมาบ่ายโมงอ่าเก้าโมงเช้า sustain ยาวเหลือเฟือคุณ sustain ยาวเหลือเฟือแล้วไม่บี้เลยนะฮะเปิดแค่เก้าโมงก็เหลือเฟือแล้ว เราเปิดมาที่เที่ยงนะครับ เล่นง่ายด้วยเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ เหนียวหนึบติดมือไม่ไม่แบนนะครับอ่ะเปิดมาที่บ่ายสามนะครับ ยาวเหลือเฟือคุณเอ้ยเล่นเพลงเก่าๆสบาย เห็นไหมฮะเปิดสุดครับ ใช้กับปิกอัพ hum นี้ไม่จีไม่ hum เลยนะครับเนี่ย เปิด volume หมดยังไม่วีดไม่ hum เลยครับ เพราะว่าผมให้อาจารย์ของผมโมให้เรียบร้อยแล้วนะครับมันเสียงดีกว่าเดิมนะครับ โอเคเสียงยาวเหลือเฟืออ่ามาลดได้กันเอาแค่นี้ก็พอ จะปรับปุ่ม high ให้ฟังนะครับ treble พอเราปรับ high ปุ๊บมันจะดังจะดังมากแล้วทีนี้นะฮะเสียงสว่างปรับได้กว้างมาก ปิดหมดนะครับ ปุ่ม high ใช้งานได้ดีนะครับอขอไว้ตรงครึ่งหนึ่งนะ ปุ่ม mid นะครับเสียงกลาง ปิดหมด เห็นไหมครับตอนนี้เป็นเสียงของ Metal Zone แล้ว ผมขอลดหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะแตกนะ YouTube เห็นไหมแค่ปรับแค่นี้ก็ได้ sound ใหม่แล้ว อ่าเราปรับดูนะครับปุ่ม Frequency ก็คือช่วยช่วยในเรื่องของการปรับเสียงกลางนั่นเอง เห็นไหมครับเราปิด mid ก่อนถึงจะได้ยินผลมันนะครับปิด mid ก่อนแล้วใช้ Frequency เห็นไหม มันใช้คู่กันกับ mid นะครับเห็นไหมครับถ้าเราอยากได้ยินเสียงว่า frequency เสียงอย่างไรก็ให้ปิด mid ก่อน ใช้คู่กัน เบสนะครับปิด low เปิดครับ ผมปิด reverb นะเสียงหนามาก ถ้าบางคนบอกเอ๊ะทำไมเสียงล็อกเอฟเฟกต์ล็อกเสียงดีจัง คือพื้นฐานเขาใช้เอฟเฟกต์เอ่อเขาใช้อุปกรณ์ด้านในเป็นอุปกรณ์รุ่นเก่าอยู่แล้วมันเสียงดีอยู่แล้วแต่เราแค่ต้องอัปเกรด อุปกรณ์บางตัวซึ่งอาจารย์ผมทำให้ผมนะขอเป็นความลับนะครับ คุณซื้อก้อนนี้ไปก็ไม่มีใครเหมือนคุณอะ เอานะครับนี่ปิด reverb เป็นแบบ Metal Zone ครับ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมหมดนะครับเช็คปุ่ม on off ให้ดูนะครับ นะกดแน่นๆหน่อยเพราะว่าผมวางแนวตรงนะ แค่กดลงไป นะครับใช้อะแดปเตอร์เก้าโวลต์สภาพโดยรวมนะครับไม่ต้องแกะวงจรนะมันไม่ใช่เอฟเฟกต์ราคาแพงๆนะ เดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกก่อน ปิด amp ละ อ่าให้ดูสภาพไปในคลิปนี้เลยนะครับ สภาพดีนะมันเก่าตามกาลเวลาแต่มันไม่ได้สีลอกแบบเละเทะนะครับ ใช้อะแดปเตอร์เก้าโวลต์ที่ใช้กับ Boss ได้เลยผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเนาะเราจะได้ทำกันหลายๆคลิปแล้วก็อัพโหลดมันช้าเนาะ โอเคสติ๊กเกอร์ด้านหลังก็ยังอยู่นะครับ serial number ก็ยังอยู่นะครับสวยงามมีลูกยางอันนี้หายไปอันนึงไม่เป็นไรแล้วนะ นะครับ ได้ modify อัปเกรดวงจรด้านในมาแล้วนะครับปุ่มที่มันมีเสียงคอกแคกฟืดฟาดหน่อยคุณไม่ต้องไปฉีดอะไร หมุนไปหมุนมาเล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็หายครับ ชมราคาที่หน้า Facebook เลยนะครับเดี๋ยวมาชมตัวอื่นต่อเลยครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ